เปิดฉากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า สงขลานครินทร์เกม ซึ่งในวันแรกครับ มีการชิงเหรียญทองกัน สี่ เหรียญทองนะครับ จากประเภทกรีฑา ซึ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ขึ้นนำเจ้าเหรียญทอง ด้วยผลงาน หนึ่ง เหรียญทองและ หนึ่ง เหรียญเงินครับ เหรียญแรกของสงขลานครินทร์เกมนะครับ ตกเป็นของนักกีฬาทีมชาติจากจังหวัดอุดรธานี ณัฐฐานาชาญ จากสถาบันการพละศึกษาชลบุรีครับ ในกีฬาพุ่งแหลนหญิงด้วยสถิติ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง เมตร
ถือว่าพอใจ ระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วที่แข่งมาก็พุ่งแค่ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ยค่ะ พอมาแมตช์นี้ก็พุ่งถึง ห้าสิบเอ็ด ก็โอเคค่ะ
ขณะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้สองนักวิ่งสาว จินตราเสียงดีและทัศพรวรรณกิจ คว้าเหรียญทองและเหรียญเงินในวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิง ด้านนาตยาด้วงแก้ว สาวน้อยจากพัทลุงครับ คว้าเหรียญทองแรกให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จากทุ่มน้ำหนักหญิง ด้วยสถิติ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด เมตร เหรียญเงิน เรวดีสุขสวัสดิ์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต และเหรียญทองแดง จากจีราพรเมืองพิน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
เพราะว่าที่นี่ก็มีการต้อนรับการ
อากาศ ร้อนๆขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาหน่อยครับผม
ให้ ความ เป็นกันเองอย่างดีค่ะจะฝากขอบคุณเพื่อนๆ
ขอบคุณครับสั่งให้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่ๆโค้ช ที่ให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือช่วยเชียร์อยู่ตลอดค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะครับ อยู่ที่การชิงเจ้าลมกรด หนึ่งร้อย เมตรชาย ซึ่งสมโพธิสุวรรณรังสีเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง ด้วยเวลา สิบจุดหกเก้า วินาที คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้มหาวิทยาลัยปทุมธานี เหรียญเงินเป็นของภูมิมนัสจันเข็ม มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และเหรียญทองแดงจากวีรวัฒน์พาเรือง มหาวิทยาลัยปทุมธานีครับ
ดีใจครับ เป็นครั้งแรกที่ได้เหรียญเดียว เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมหาลัยนานแล้ว เพิ่งจะเล่นปีแล้วก็เจ็บจากเอเชียนเกมก็เลย ไม่ได้ ปีนี้มาก็ได้เหรียญก็โอเคครับ
เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมบอกว่าประทับใจกับมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าภาพครับ
แรกๆกลัวไหมผมผมว่ามันเฉยๆอะพี่ เพราะว่า คนมันจะเป็นอะไรอยู่ที่ไหนมันก็เป็นนะเนาะ มันแล้วแต่ แต่ผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าดูการจากการตรวจเอ่อตรวจตาหรือ ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นี่รู้สึกว่าเข้มดีมาก
สำหรับกรีฑาในสงขลานครินทร์เกม ชิงชัยรวมกันทั้งสิ้น สี่สิบห้า เหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึง สาม พฤษภาคมนี้ สามารถมาร่วมชมร่วมให้กำลังใจกับนักกีฬาได้ ณ บริเวณสนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สรุปเหรียญการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ ในวันนี้มีสถาบันการศึกษาที่ได้รับเหรียญรางวัลแล้วทั้งสิ้น แปด สถาบันครับ สมปราชญ์สวคน ทีมข่าวสงขลานครินทร์เกม รายงาน